เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่าอิสราเอลเนี่ยเดินหน้าจัดการกับตัวของผู้นำฮามาสที่กรุงเตหะรานในวันสถาปนาประธานาธิบดีคนใหม่ก็คือเพเซชกิยอนของอิหร่านฮิสบุลเลาะห์เองเนี่ยก็ออกมาประกาศว่าสิ่งที่อิสราเอลทำในการลอบสังหารผู้นำทางการทหารของเขาชุกรอนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการข้ามเส้นแดงซึ่งเป็นเหตุที่ฮิสบุลเลาะห์เนี่ยได้โจมตีตอบโต้อย่างค่อนข้างหนักทั้งเป็นการล้างแค้นในการรักษาเอาไว้ซึ่งศักดิ์ศรีและแรงสนับสนุนทางการเมือง อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการยืนยันว่าฮิสบุลเลาะห์เนี่ยยังเป็นตัวละครตัวแสดงที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคนี้อยู่ การโจมตีและก็หล่อเลี้ยงปฏิบัติการทางการทหารของฮิสบุลเลาะห์มาโดยตลอดเนี่ยก็แน่นอนแหละว่ามาจากอิหร่านทางหนึ่ง อิหร่านเนี่ยยังคงใช้การสนับสนุนเครือข่ายทางพันธมิตรทางการทหารที่เป็นกลุ่มติดอาวุธในภูมิภาคหลักๆก็คือฮิสบุลเลาะห์ฮูซีกองกำลังต่อต้านในวิถีอิสลามแห่งอิรักหรือกองกำลังที่อิหร่านสนับสนุนในซีเรียเหล่านี้เป็นหน่วยในการปฏิบัติการกดดันอิสราเอลตัวแสดงหลักที่ปรากฏออกมาบนหน้าสมรภูมิก็คือฮิสบุลเลาะห์ไม่ใช่อิหร่าน ถ้าอิสราเอลตัดสินใจอีกแบบหนึ่งคือบุกเข้าไปจัดการถล่มยังฮิสบุลเลาะห์กลางเบรุตให้ราบคาบเหมือนที่กำลังทำกับฮามาสเนี่ยคือจะเป็น red tape สำหรับอิหร่าน อิหร่านจะอยู่เฉยไม่ได้ต้องจับตาดูนะครับ
คือก่อนหน้านี้สงครามกับฮามาสเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายของอิสราเอลอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าเฮสบอลเลาะห์เนี่ยที่เข้ามาแล้วก็ตอนนี้สู้รบกันหนักไม่แพ้กับฮามาสเลยเนี่ยอยู่ในสมการของอิสราเอลตั้งแต่เมื่อไหร่และอาจารย์มองว่าเป้าหมายของอิสราเอลกับการจัดการเฮสบอลเลาะห์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ผมคิดว่าอิสราเอลเนี่ยนะครับด้วย เทคนิควิธีทางการข่าวและการวิเคราะห์ด้านความมั่นคงของเขาเนี่ยเขาคงนับนะคำนวณเอาบทบาทของฮิสบุลเลาะห์มาไว้ในสมการ ตั้งแต่หลังวันที่ 7 ตุลาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่สัญญาณที่บ่งบอกนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่า อิสราเอลเนี่ยเดินหน้าจัดการกับตัวของผู้นำฮามาสนะครับฮานิเย่เนี่ยที่กรุงเตหะราน ในวันสถาปนาประธานาธิบดีคนใหม่ก็คือเพเซชกิยอนของอิหร่าน และขณะเดียวกันนะครับก็สังหารนะครับลอบสังหารผู้นำทางการทหารระดับสูงนะครับฟูอาร์ตชุกรเนี่ยของฮิสบุลเลาะห์ นะครับอาการตรงนี้บ่งบอกอะไรนะครับมันเป็นสัญลักษณ์ว่าการประเมินบทบาทของฮิสบุลเลาะห์ ในวงเล็บก็คือภายใต้การสนับสนุนของอิหร่านนะครับ อิสราเอลอาจจะประเมินต่ำเกินไปในช่วงหลังวันที่ 7 ตุลา นะครับแล้วไม่สามารถจะจัดการยับยั้งบทบาทของ2ตัวละครนี้ได้ในสถานการณ์ที่เขากำลังเปิดฉากต่อกาซาอยู่ นะจึงเป็นที่มาที่ทำให้อิสราเอลเนี้ย เดินเกมเชิงรุกมากขึ้น นะครับมากกว่าที่ตัวเองอาจจะประเมินว่าจะต้องทำตอนแรกก็คือนะครับถ้าฮิสบุลเลาะห์มีการ ตีแล้วหนีนะครับโจมตีกดดันมาจากทางตอนเหนือของอิสราเอล นะครับอิสราเอลก็จะตอบโต้ด้วยโดรนทางการทหารกลับไปเป็นครั้งเป็นคราว นะครับเพื่อที่จะป้องปรามไม่ให้ฮิสบุลเลาะห์นะครับขู่ไม่ให้ฮิสบุลเลาะห์เนี่ยเข้ามาหนักกว่านั้น นะฮะอันนี้เขาคงจะประเมินว่าคงจะเป็นแค่นี้ นะแต่ว่าการกดดันทางฝั่งฮิสบุลเลาะห์มาสู่อิสราเอลเนี่ยน่าจะหนักเกินกว่าที่เนทันยาฮูและก็คณะรัฐมนตรีสงครามประเมินเอาไว้ จึงเป็นที่มาที่ต้องดำเนินการเชิงรุกมากขึ้นต่อทั้งสัญญาณที่ชัดต่ออิหร่านนะครับแล้วก็สัญญาณที่ชัดต่อฮิสบุลเลาะห์ นะครับทีนี้ บทบาทเช่นนี้เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับเป็นความสุ่มเสี่ยงว่าจะดึงเอาฮิสบุลเลาะห์แล้วก็อิหร่านเนี่ยเข้ามาสู่สงครามแบบเต็มตัวหรือไม่ นะเพราะว่าทางฝั่งของ ฮิสบุลเลาะห์เองเนี่ยก็ออกมาประกาศว่าสิ่งที่อิสราเอลทำในการลอบสังหารผู้นำทางการทหารของเขาชุกรอนเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการข้ามเส้น red tape ข้ามเส้นแดง นะแปลว่าฮิสบุลเลาะห์เองก็ประเมินบทบาทของตัวเองตอนแรกเนี่ยว่าไม่ได้ต้องการถลำตัวเต็มตัวหรอกนะครับมี red tape ที่เป็นเพดานอยู่ นะคือกดดันแล้วก็ถอยกดดันแล้วก็ถอยนะครับไม่ได้ต้องการที่จะโจมตีไปยังจุดที่มีนัยสำคัญที่อาจจะทำให้อิสราเอลตอบโต้อย่างรุนแรงมากขึ้นแต่อิสราเอลเนี่ยเป็นคนที่เริ่มก่อนในมุมมองของฮิสบุลเลาะห์นะครับคือใช้คำว่าข้ามเส้น red tape เข้ามานะก็จึงเป็นเหตุที่ฮิสบุลเลาะห์เนี่ยได้โจมตี ตอบโต้อย่างค่อนข้างหนัก ทั้งเป็นการล้างแค้นนะครับในการรักษาเอาไว้ซึ่งศักดิ์ศรีและแรงสนับสนุนทางการเมืองว่าฮิสบุลเลาะห์เนี่ยไม่ได้อ่อนแอหรือยอมถอยจากการที่อิสราเอลโจมตีลอบสังหารดังกล่าว และขณะเดียวกันเนี่ยการโจมตีกลับอย่างหนักในช่วงระยะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับของฮิสบุลเลาะห์เนี่ย อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการยืนยันว่าฮิสบุลเลาะห์เนี่ยยังเป็นตัวละครตัวแสดง ที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคนี้อยู่ นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการใช้กำลังกันเนี่ยเพื่อที่จะส่งสัญญาณลักษณะดังกล่าวนะครับ
ส่วนเป้าหมายของเฮสบอลเลาะห์นะคะหลังจากที่ตอบโต้หรือว่าล้างแค้นการสังหารผู้นำในปฏิบัติการรอบล่าสุดแล้วนะคะอาจารย์มองว่าเฮสบอลเลาะห์จะจบไหม หรือว่าจะโจมตีเป็นเชิงรุกต่อไปเลยค่ะอาจารย์
ผมคิดว่าฮิสบุลเลาะห์น่าจะกลับมาสู่แบบแผนของการโจมตีในแบบเดิมก็คือแบบที่เกิดขึ้นช่วงหลัง 7 ตุลานะครับเช่นถ้าอิสราเอล เปิดปฏิบัติการรุกเข้าไปในกาซาตอนใต้นะครับครั้งหนึ่งฮิสบุลเลาะห์ก็จะโจมตีนะครับจากทางฝั่งตอนเหนือของอิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง นะก็เป็นเชิงกดดันเพื่อให้อิสราเอลเนี่ยจำเป็นจะต้องถ่ายเททรัพยากรนะครับไม่สามารถที่จะโฟกัสไปยังกาซาได้อย่างเดียว นะคือจะไม่ได้รุกไปมากกว่านี้นะครับก็คงจะถอยมาสู่แบบแผนนี้เพราะว่าเป้าหมายที่ฮิสบุลเลาะห์เนี่ยได้กล่าวได้อ้างว่าสามารถโจมตีได้อย่างเช่น unit 8200 อย่างเงี้ยนะครับของอิสราเอลซึ่งเป็นฐานที่ ฐานที่มั่นนะครับทางการข่าวกรองที่สำคัญของอิสราเอลและฮิสบุลลอฮ์ก็อ้างว่าฐานตรงนี้แหละที่ใช้เป็นการวางแผนแล้วก็ดำเนินการลอบสังหารฟูอาร์ตชุกรนะครับของฮิสบุลลอฮ์เพราะงั้นก็ถือว่าฮิสบุลลอฮ์ได้ตอบโต้ไปยังตรงจุดแล้วนะครับเขาก็ใช้แบบนี้ในการสื่อสารเพราะงั้นแบบแผนหลังจากนี้ก็น่าจะถอยมาสู่การโจมตีกันไปมาลักษณะเดิมเพื่อกดดันให้อิสราเอลนั้นลำบากมากขึ้นในการปฏิบัติการทางการทหารในกาซาครับ
อาจารย์ประเมินว่าฮิสบอลเลาะห์ปฏิบัติการเพื่อล้างแค้นการสังหารผู้นำครั้งนี้ด้วยการตัดสินใจของตัวเองหรือว่ามีการสนับสนุนหรือว่ามีแรงส่งจากอิหร่านด้วยค่ะ
ผมคิดว่าการตัดสินใจน่าจะเกิดขึ้นจากตัวเองนะครับแต่ทรัพยากรในการสนับสนุน การโจมตีและก็หล่อเลี้ยงนะครับปฏิบัติการทางการทหารของฮิสบุลเลาะห์มาโดยตลอดเนี่ยก็แน่นอนแหละว่ามาจากอิหร่านทางหนึ่ง นะครับ ที่บอกว่าทางฮิสบุลเลาะห์น่าจะตัดสินใจเองเนื่องจากว่าในถ้อยแถลงที่ ใช้สื่อสารกรณีที่โจมตีอย่างอิสราเอลเนี่ย เท่าที่ผมเห็นนะหรือน่าจะส่วนใหญ่นะถ้ามีเล็ดลอดก็คงส่วนน้อยมากคือฮิสบุลเลาะห์ไม่ได้กล่าวอ้างถึงการลอบสังหารฮานิเย่ผู้นำฮามาสเลย นะพูดถึงแต่เพียงแค่เนี่ยเป็นการล้างแค้นกรณีสังหารผู้นำทางการทหารนะครับของฮิสบุลเลาะห์เท่านั้น นะครับเพราะงั้นก็ชัดเจนว่ากรณีนี้เนี่ยมันตอบ เป้าประสงค์นะครับในเชิงองค์กรของฮิสบุลเลาะห์เป็นหลักครับ
ส่วนทางฝั่งของอิหร่านล่ะคะอาจารย์ก่อนหน้านี้อิหร่านก็มีประกาศเหมือนกันว่าจะแก้แค้นการที่อิสราเอลเนี่ยมาสังหารผู้นำของฮามาสนะคะถึงในกรุงเตหะรานนะคะเรายังไม่เห็น action ของอิหร่านเลยแม้แต่ก้าวเดียวนะคะแต่ว่าเห็นการประกาศอยู่บ่อยครั้งอาจารย์ประเมินปฏิบัติการของอิหร่านอย่างไรหรือว่าเขาจะไม่โจมตีเองจะใช้ฮิสบอลเลาะห์แล้วก็กลุ่มติดอาวุธอื่นๆในเครือเป็นผู้ที่จัดการแทนนะคะ
ครับคือหลังเกิดเหตุการณ์ลอบสังหารอิสมาอิลฮานิเย่ผู้นำฮามาสที่กรุงเตหะรานเนี่ย ผมเคยได้ให้ข้อวิเคราะห์แล้วก็ประเมินไปแล้วนะครับ จำไม่ได้ว่ารายการไหนนะครับ ผมบอกว่า1เนี่ยอิหร่านไม่สามารถสื่อสารให้สังคมสาธารณะรับทราบได้ต่ำกว่านี้ คืออย่างน้อยต้องพูดแบบนี้เป็นขั้นต่ำนะครับนั่นคือประการแรกเนาะทั้งในเชิงการรักษา ภาพการรับรู้ที่คนอื่นรับรู้เกี่ยวกับบทบาทนำของอิหร่านในประเด็นนี้ ทั้งในเรื่องของกรอบและมนูญของอิหร่านนะครับที่ ในมาตรา2และมาตรา3เนี่ยซึ่งว่าด้วยหลักการพื้นฐานแล้วก็ว่าด้วยแนวนโยบายแห่งรัฐเนี่ยวางเอาไว้ชัดเจนว่าอิหร่านเนี่ยสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านมีหน้าที่ในการสนับสนุนปาเลสไตน์ นะคือประชาชนที่ถูกกดขี่นะครับจากลัทธิอาณานิคมจากตะวันตกซึ่งก็รวมถึงอิสราเอลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอิหร่านเนี่ยประเด็นแรกอิหร่านไม่สามารถสื่อสารได้ต่ำกว่านี้นะครับ แต่ทำได้จริงหรือไม่จริงนั่นอีกเรื่องหนึ่งหรือจะทำหรือไม่ทำนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เวลาสื่อสารไม่สามารถต่ำกว่านี้ได้นะครับประเด็นที่2ก็คือหลายคนก็ในช่วงเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆนะครับที่ลอบสังหารฮานิเย่ที่เตหะรานเนี่ย หลายคนก็กังวลนะครับรวมถึงนักวิชาการฝรั่งนะครับหลายคนก็มองว่า อิหร่านเนี่ยจะกระโดดเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบกับอิสราเอลอย่างค่อนข้างทันที นะซึ่งผมประเมินอีกแบบหนึ่งนะครับว่า อิหร่านเองเนี่ยรวมถึงอิสราเอลเองนะครับก็มีปัจจัยเหนี่ยวรั้งกันอยู่ทั้งคู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ยก็คือตัวบทบาทของมหาอำนาจรายหลักทั้ง3รายกรณีอิสราเอลก็คืออเมริกา กรณีอิหร่านก็คือรัสเซียและจีนทั้ง3มหาอำนาจดูจะแข่งขันกันทางภูมิรัฐศาสตร์ไปทั่วโลกเลยนะครับในจุดต่างๆเป็น hotspot เนาะจุดความร้อนเกิดขึ้นเนี่ยทั่วโลกนะครับร้อนมากร้อนน้อยแต่ก็แตกต่างกันไปถ้ายูเครนนี่ก็ร้อนมากหน่อยนะครับ เพราะงั้นแม้ทั้ง3มหาอำนาจจะแข่งขันกันทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับรัสเซียกับจีนทางหนึ่งอเมริกาทางหนึ่งก็จริงเนี่ยแต่กรณีจะเพิ่มจุด hotspot นะครับที่มีบทบาทของ อิหร่านนะครับซึ่งมีการพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ นะแม้ว่าจะไม่ได้ไปทางการทหารก็ตามนะครับแต่ว่าจะประยุกต์และพัฒนาต่อไปต่อทางการทหารถ้าต้องเข้าสู่สงครามแบบเต็มรูปแบบเนี่ยก็ไม่ได้ลำบากมาก หรือกรณีอิสราเอลเองนะครับที่ก็มีความเชื่อกันนะครับว่า หลายคนเชื่อเหลือเกินว่าอิสราเอลน่าจะต้องมีนะครับอาวุธนิวเคลียร์ นะการที่จะเพิ่มจุด hotspot โดยมีคู่กรณีแบบนี้เนี่ย ในบรรยากาศที่ทางฝั่งอเมริกาเองก็กำลังจะเลือกตั้งประธานาธิบดีนั้นเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วทั้ง3ประเทศเนี่ยไม่ได้พึงประสงค์มากนัก นะครับเพราะงั้นเนี่ยคือปัจจัยเหนี่ยวรั้งตัวหลัก ที่รั้งทั้งอิหร่านและรั้งทั้งอิสราเอลนะครับ ถ้าไม่ให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบขึ้นมาได้ง่าย ไม่ได้แปลผมไม่ได้แปลว่าโอกาสไม่มีนะครับโอกาสก็มีแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ นะสิ่งที่ผมประเมินเอาไว้ก็จึงเป็น scenario ที่ว่าอิหร่านเนี่ยน่าจะยังคงใช้นะครับการสนับสนุนเครือข่ายทางพันธมิตรทางการทหารที่เป็นกลุ่มติดอาวุธในภูมิภาคหลักๆก็คือฮิสบุลลอฮ์ ฮูซีนะครับกองกำลังต่อต้านในวิถีอิสลามแห่งอิรักนะครับ Islamic Resistance of Iraq นะครับหรือกองกำลังที่อิหร่านสนับสนุนในซีเรียเหล่านี้เป็นหน่วยในการปฏิบัติการกดดันอิสราเอล ไม่ใช่รุกเข้าไปยึดอิสราเอลหรือเทลอาวีฟนะครับแต่กดดันอิสราเอลให้ล่าถอยแล้วก็หยุดมิติการรบในกาซาเสีย นะครับคงจะเป็นลักษณะนี้มากกว่านะครับซึ่งก็เราก็เห็นในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นจริงๆตัวแสดงหลักที่ปรากฏออกมาบนหน้าสมรภูมิก็คือฮิสบุลลอฮ์ไม่ใช่อิหร่านนะครับ
ทางฝั่งของอิหร่านเนี่ยนะคะเขามี red tape หรือว่า red line ของเขาไหมคะอาจารย์ที่อาจารย์ประเมินเอาไว้ว่าถ้าอิสราเอลล้ำเส้นส่วนนี้เนี่ย ปัจจัยเหนี่ยวรั้งต่างๆเนี่ยมันอาจจะต้องถูกทบทวนหรือพิจารณาใหม่
ผมคิดว่ามี2จุดนะครับแม้ว่าอิหร่านอาจจะไม่ได้ประกาศนะ2จุดนั้นจุดที่1เนี่ยนะ red tape แรกเนี่ยก็คือการที่อิสราเอลถ้ายังคง มีการใช้การลอบสังหาร การอุ้มหายนะครับการลอบโจมตีบุคคลสำคัญของอิหร่าน ที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่มีนะครับทั้งสองฝ่ายทำสงครามลับต่อกันมาโดยตลอด นักฟิสิกส์นักฟิสิกส์นิวเคลียร์นักวิทยาศาสตร์ ของอิหร่านเนี่ยก็โดนลอบสังหารโดนอุ้มไปจำนวนมาก ขณะที่ผลประโยชน์ของอิสราเอลเนี่ยก็มีความพยายามทั้งที่สำเร็จและไม่สำเร็จนะครับ จากการโจมตีของอิหร่านเนี่ยอยู่หลายที่ทั่วโลก กรณีของประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่นะครับที่มีความพยายามก่อเหตุต่อผลประโยชน์ของอิสราเอลเช่นสถานทูตอยู่เช่นกันแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้ายังจำกันได้ก็คือเหตุประกอบระเบิดนะครับในวันวาเลนไทน์ที่ซอยปรีดีพนมยงค์นะครับที่ประกอบผิดแล้วระเบิดคาบ้านเช่าซะก่อนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นความพยายามที่จะใช้สงครามลับต่อกันเนี่ยมีมาโดยตลอด นะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยนี่คือจุด red tape แรกนะครับการลอบสังหารฮานิเย่เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้อิหร่านก็ค่อนข้าง น่าจะโกรธค่อนข้างมากแต่ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นบุคคลสำคัญรายอื่นทั้งนักวิทยาศาสตร์ทั้งนักการเมืองหรือว่าแขก VIP ของอิหร่านเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น red tape ที่ทำให้อิหร่านเนี่ยหยุดเฉยไม่ได้ละ คงจะต้องทำมากกว่าแค่สนับสนุนฮิสบุลเลาะห์หรือว่าพันธมิตรที่เป็นกลุ่มทางการทหารในภูมิภาคเพียงอย่างเดียว นะเพราะไม่งั้นก็จะเป็นจุดที่ทำให้สังคมโดยเฉพาะในตะวันออกกลางเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมอิหร่านอ่อนแอจังอย่างเงี้ยนะครับเพราะนี่คือ red tape แรก นะถ้าอิสราเอลต้องการยั่วยุให้อิหร่านเข้าสู่สงครามเพื่อที่จะพลิกภาพลักษณ์จากตัวเองที่เริ่มเป็นผู้ร้ายในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยให้กลับมาย้ำเป็นภาพที่ว่าอิหร่านต่างหากที่เป็นผู้ร้ายเนี่ยอิสราเอลก็ต้องดำเนินมาตรการที่เป็นการลอบสังหารเหล่านี้นะครับ เพิ่มเติมอันนี้คือ red tape แรกนะครับ red tape ที่2นะครับในบรรดากลุ่มพันธมิตรเครือข่ายทางการทหารของอิหร่านในภูมิภาคเนี่ยถ้าจะนับทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับฮามาสอาจจะยังถือว่าไม่ได้ มีความใกล้ชิดและสำคัญที่สุดสำหรับอิหร่าน นะครับทั้งด้วยสำนักคิดทางศาสนาที่เป็นซุนนี นะครับทั้งด้วยบทบาทของการสนับสนุนการก่อตั้ง นะกลุ่มที่เป็นจุดไข่แดงของอิหร่านมากกว่าก็คือฮิสบุลเลาะห์ นะครับ ฮิสบุลเลาะห์เนี่ยเป็นกลุ่มที่อิหร่านเองมีบทบาท ถึงขั้นก่อตั้งนะครับไปสนับสนุนการก่อตั้งในช่วงสงครามกลางเมืองเลบานอน นะครับแล้วก็เป็นเสมือนตัวแทนของอิหร่านที่ค่อนข้าง 100% ในภูมิภาค แม้ว่าฮิสบุลลอฮ์เนี่ยก็จะมีเฉดที่เป็นอิสระนะครับไม่ได้อยู่คล้ายๆว่า ไม่ได้เป็นอาณานิคมเมืองขึ้นไม่ได้เป็นอยู่ภายใต้นอมินีนะครับของอิหร่าน ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเป็นจุดที่อิหร่านเนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพลสูงที่สุด นะครับเหมือนกับว่าใกล้ชิดกับอิหร่านมากที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามเนี่ยถ้า อิสราเอลประเมินอีกแบบหนึ่งหรือกำหนดยุทธศาสตร์อีกแบบหนึ่งไม่ใช่แค่โจมตีให้ฮิสบุลลอฮ์เนี่ย ล่าถอยกลับเข้าไปในเลบานอนหยุดยั้งปฏิบัติการโจมตีมายังตอนเหนือของอิสราเอล นะถ้าไม่ใช่แค่นั้นนะครับถ้าอิสราเอลตัดสินใจอีกแบบหนึ่งคือบุกเข้าไปจัดการถล่มยังฮิสบุลลอฮ์ กลางเบรุตนะครับไม่ใช่แค่ชานเมืองตอนใต้ถล่มให้ราบคาบเหมือนที่กำลังทำกับฮามาสเนี่ยคือจะเป็น red tape สำหรับอิหร่านอิหร่านจะอยู่เฉยไม่ได้นะครับเพราะงั้น red tape ก็จะมี2จุดที่เราต้องจับตาดูนะครับ